สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ต้องเช็คดวงกันหน่อยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความผิดพลาดที่ต้องระวังในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ แนะนำให้ยึดตามลัคนาเป็นหลักนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องปากท้องและภาระหน้าที่ค่ะ สัปดาห์นี้มี สอง ประเด็นหลักที่ต้องระวัง ระวังค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดและงานคลาดเคลื่อน ราศีมังกร พฤษภและกรกฎ ต้องวางแผนเงินสำรองไว้บ้าง เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่ได้ตั้งตัว ส่วนเรื่องงานอาจมีดีเลย์ต้องมีแผนสำรองไว้เสมอค่ะ อย่าประมาทข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง ราศีสิงห์และตุล ช่วงนี้ใครมาชวนลงทุนหรือยื่นข้อเสนอที่ผลตอบแทนสูงเวอร์ ให้เช็คเอกสารให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ ต่อกันที่เรื่องของใจและร่างกายค่ะ ช่วงต้นเดือนแบบนี้อารมณ์อาจจะแปรปรวนได้ง่าย ระวังคำพูดบาดใจและควบคุมอารมณ์ ราศีเมษ ธนู และพิจิก ช่วงนี้ใจร้อนเป็นเหตุค่ะ ระวังคำพูดที่ตรงเกินไป หรือการขุดเรื่องเก่ามาทะเลาะ จะทำให้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดตึงเครียดได้ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอและจัดระเบียบความคิด ราศีกุม มีน มิถุน และกัน กลุ่มนี้ระวังความเครียดสะสมค่ะ งานอาจจะล้นมือจนสมาธิสั้นหรือสับสนเป้าหมาย แนะนำให้หยุดพักและจัดลำดับความสำคัญให้ดีค่ะ สรุปสั้นๆสำหรับแต่ละกลุ่มนะคะ มังกร พฤษภ ระวังกระเป๋ารั่วและดราม่าในที่ทำงาน กรกฎ สิงห์ อย่าคาดหวังสูงเกินไปจนมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ ตุล ระวังการลงทุนที่ดูหอมหวานเกินความเป็นจริง เมษ ธนู คุมสติ คุมอารมณ์ และระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง กุม มิถุน กัน จัดการงานให้ดี อย่าปล่อยให้งานล้นจนไม่ได้นอน มีน พิจิก แยกแยะความจริงกับความระแวง และปล่อยวางเรื่องในครอบครัวบ้างค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ และผ่านสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ไปได้อย่างราบรื่นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ